มะม่วงสุกหอมหอมพี่น้อง หอมคักหอมแน่ บางสี สีสวยมาก หาเลือกมะม่วงสุกก่อน บัดทีนี้ หาจุดเริ่มต้นทันได้พ้ออยู่ จุดเริ่มต้นยังหาไม่เจอเลย ใส่ถุงขาย มะม่วงเปรี้ยวก็มีนะคะ มะม่วงสุกก็มีจ้า ค่อยหาวิธีกัน มะม่วงอะไร 20 20 จ้า 20 ไม่ต้องอายครับ ถุงใหญ่ๆ 20 บาท แต่ซื้อมะม่วงได้ถือโชว์นะครับ แต่ซื้อหวยใต้ดินได้เสี่ยงไว้ <coughs> นึกถึง ซื้อมะม่วงได้ถือโชว์ หิ้วโชว์ ซื้อหวยใต้ดินได้ซ่อนไว้นะจ๊ะ เจ้าบ่เสี่ยงตำรวจก็สิจับเจ้าแล้วหวยใต้ดิน 20 จ้า 20 เลย